สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีบอนสีสวยๆนะคะมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะคะ อันนี้เป็นบอนสีลูกไม้นะคะที่เราได้มา สีเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะให้เพื่อนๆดูชัดๆ อันนี้เป็นลูกไม้ที่สวยอีกต้นหนึ่งนะคะ บอนสีลูกไม้ กระดูกเขาก็จะออก มีเส้นสีแดงช้ำเล็กๆนะคะ แล้วก็มีสีขาว ทำให้กระดูกเขาดูเด่นขึ้นมานะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้ใบใหม่ที่เขาเพิ่งออกมานะคะ ก็จะเป็นสีสวยอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ นี่ใต้ใบนะคะ ใต้ใบเขาก็จะสวยมาก นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้อีกชนิดหนึ่งที่อยู่ที่สวนเรานะคะ เลี้ยงไว้ให้เขาได้หลายๆต้นเพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ ยังมีอีกหลายชนิดนะคะ ลูกไม้บอนกาบ เดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆชมวันหลังค่ะ วันนี้ดูเจ้าต้นตัวนี้ไปก่อน นี่ ขอบใบเป็นสีเขียวอ่อน ครีมครีมนะคะ สวยเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมช่อง Pinmook ค่ะ สวัสดีค่ะ